สื่อการเรียนรู้พระพุทธศาสนาเรื่องการดูแลสุขภาพเบื้องต้นอายุและความแข็งแรงเนี่ยเหมือนแผ่นดินบ้านเรือนสปปรรพสิงทั้งหลายเนี่ยมันตั้งอยู่บนแผ่นดินขาดแผ่นดินแล้วสปปรรพสิ่งเหล่านี้มันตั้งอยู่ไม่ได้ เหมือนเหมือนกับการมีสุขภาพที่แข็งแรงอายุขยัยที่ยาวมันรองรับภารกิจทุกอย่างทั้งในทางโลกและทางธรรมจะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานก็ต้องอาศัยความแข็งแรงและอายุอรองรับจะมาเป็นสมมธรรมจะศึกษาธรรมะฟังธรรมก็ต้องอาศัยสุขภาพที่แข็งแรงและก็อายุที่ยืนยาวเนี่ย เป็นที่รองรับเหมือนแผ่นดินจริงๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าเรารักษาสุขภาพไปแข็งแรงและมีอายุขายยืนยาวเนี่ยก็สามารถที่จะทํากิจต่างๆในการบวชครั้งนี้ได้สําเร็จรุล่วงได้โดยง่ายถ้ามาดูสาเหตุสําคัญที่ทําให้สุขภาพเจ็บไข้ได้ป่วยหรือได้รับทุกขเวทนาแล้วเนี่ยในพระพุทธศาสนาจะตั้งสมบติฐานไว้หเรื่อง ที่เป็นสาเหตุเรื่องแรกก็คือเรื่องความเปลี่ยนแปลงความสุดโทรมของสังขารน,นะอันนี้เป็นไปตามวัยอายุมากก็เป็นมากหน่อยนะสาเหตุที่สองก็คือฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงนะจากหนาวไปร้อนจากร้อนไปฝนอะไรเงี้ยนะซึ่งในแต่ละวันในแต่ละพื้นที่บางทีอากาศก็เปลี่ยนแปลงสูงเช่นหัวค่ำเนี่ยอากาศอบอ้าว แต่เช้ามืดเนี่ยอากาศหนาวหรือบางที่ที่เราอบรมเนี่ยอาจจะมีฝนบ้างนะเพราะอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้ร่างกายถ้าเราไม่ดูแลให้ดีไม่ความอบอุ่นให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเนี่ยก็สามารถเจ็บป่วยได้นี่เป็นสาเหตุประการที่สองนะคือฤดูกาลที่เปลี่ยนแปลงสาเหตุประการที่3ก็คืออริยบทที่ไม่สม่ำเสมอไม่เหมาะสมไม่สมดุลน,นะ โรคนี้จะเกิดขึ้นมากและเป็นโรคที่สําคัญของนักบวชสําหรับนักบวชที่บเาเพ็ญสมนธรรมข้อท่าของเราส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นท่านั่งนั่งฉันบ้างนั่งฟังธรรมบ้างนั่งสมาธิบ้างพอสรีระของเรานั่งเป็นส่วนใหญ่แล้วซึ่งร่างกายของเราก่อนบวชเนี่ยเราอาจจะไม่คุ้นเคยการนั่งนานมาก่อนเราก็เจ็บป่วยซึ่งสาเหตุนี้เป็นสาเหตุสําคัญที่นักบวชมักจะเจอนะ นั่งอ่านธรรมะนั่งศึกษาธรรมะนั่งเทศนั่งฟังธรรมนั่งประชุมนั่งสมาธินั่งทั้งนั้นเลยนะอรียบทนี้จึงเป็นสาเหตุสําคัญทำให้เจ็บป่วยนะสาเหตุประการที่สี่คือถูกประทุสร้ายนะอย่ามองว่าไปถูกตีถูกตกมาไม่ใช่งั้นนะอาจจะสัตว์มีพิษบ้างมดบ้างยุงบ้างตะขาบบ้างมแมลงป่องบ้างรวมกระทั่งเชื้อโรคทั้งหลายนะที่ไม่พึงประสงค์ เข้าไปสู่ร่างกายเราทําให้ร่างกายเจ็บป่วยอันนี้เรียกว่าถูกประทุษร้ายนะเหตุทั้งสี่ประการนี้พอประคับประคองให้ทุเราได้จะมีโรคอีกประเภทหนึ่งซึ่งเกิดจากวิบากกรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราทํามาในอดีตนะก็ถ้าเกิดขึ้นก็ต้องประคับประคองกันไปแก้ไขกันไปเอาบุญแก้ไขกันไปนะเหตุทั้งสี่ประการข้างต้นพอทําให้ทุเราได้บัมบัดได้แต่เหตุประการสุดท้ายนี้ ถ้าวิบากกรรมยังรุนแรงอยู่ก็แก้ไขได้ยากนะท่านเราก็ย้อนมาว่าเราทราบสาเหตุหลักๆแล้วว่าสาเหตุหลักๆที่ทําให้เราเจ็บป่วยในมิติที่พระพุทธศาสนามองนั้นมีอะไรบ้างนะหประการเหตุประการสําคัญก็คือเรื่องอริยบทไม่สม่ําเสมอวิธีการดูแลสุขภาพแก้ไขพื้นฐานก็คือกิจวัตรของเราให้ลงตัวนะเรื่องแรกเลยนะซึ่งส่วนใหญ่การอบรมเนี่ยเขาจะกําหนดไปแล้วว่า ตื่นกี่โมงฉันกี่โมงนะจังวัดกี่โมงให้เราทำตามนั้นเวลาจำวัดก็จำวัดนะเวลาฉันก็ฉันนะคกา่วนี้เรื่องที่สองที่ต้องดูแลเรื่องต่อมาคือเรื่องการขับถ่ายนะไม่ควรปล่อยให้ท้องผูกควรจะขับถ่ายทุกวันและเวลาที่ควรจะขับถ่ายคือเวลาก่อนรับประทานอาหารเช้า อันนี้ถือเป็นเวลาหลักประจําวันจะขับถ่ายเวลาอื่นต่อก็ไม่เป็นไรแต่เวลาที่ขับถ่ายที่เป็นเวลาที่เป็นกิจวัตรของร่างกายที่เราต้องทําทุกวันก็คือก่อนรับประทานอาหารเชา้านะอันนี้ก็มันมีเทคนิคง,ง่ายๆก็คือตื่นมาแล้วมานะตื่นมาแล้วนะควรหาน้ําอุ่นดื่มในปริมาณที่เหมาะสมนะน้ำอุ่นนี้ เดือมไปแล้วหนึ่งจะไปทดแทนความชื้นที่เราเสียไปในระหว่างที่เราจำวัดหรือนอนมาทั้งคืนถ้าใครตื่นมาแล้วมึนีิษะซึมแสดงว่าร่างกายเสียความชื้นไปมากนั่นเป็นอาการของการเสียความชื้นในร่างกายคือมึนและซึมน้ำอุ่นที่เราดื่มเข้าไปนี้เนื่องจากอุณหภ,ภูมิพอดีกับอุณหภูมิในร่างกายดื่มเข้าไปแล้ว อาวะภายในก็จะสามารถดูดซึมเอาน้านั้นไปทดแทนความชื้นได้ทันทีอาการหายง่วงอาการซึมก็จะหายไประดับหนึ่งนะประการที่สองตะเราฉันมากพอสมควรนะน้ำอุ่นนี้ในส่วนต่างที่ร่างกายดูดซึมไม่หมดก็จะผ่านไปทางหลอดอาหารผ่านกระเพาะผ่านลำไส้เล็กผ่านลำไส้ใหญ่แล้วก็ลงไปที่วาวรหนักก็จะเป็นการ ชะล้างทำความสะอาดระบบอาหารทั้งระบบตั้งแต่ปากไปถึงปลายทางคือตะวันหนักของเราในแต่ละวันระบบอาหารของเราก็จะถูกถชาระล้างทำความสะอาดทุกวันนะแต่อันนี้ก็ดูให้พอเหมาะพอดีกับร่างกายแต่ละคนนะอย่างน้อยก็ต้อง15อึกขึ้นไป15อึกขึ้นไปนะแต่ว่าจะมากน้อยก็ดูขนาดร่างกายของเรา15อึกนี่ประมาณครึ่งลิตรนะก็ดูร่างกายถ้าตัวเล็กหน่อยก็ให้เหมาะสมถ้าตัวใหญ่หน่อยก็ให้เหมาะสมนะ แสร็จแล้วถ้าเราฉันประมาณนี้แล้วเนี่ยส่วนมากก็จะปวดท้องตอนเช้าเราก็มาขับถ่ายก็ทําให้เราขับถ่ายของเสียออกไปในแต่ละเช้าของทุกวันนะถ้าเราไม่ขับถ่ายของเสียออกเดี๋ยวอาหารใหม่ที่ทานเข้าไปกับอาหารเก่าก็จะปนกันแล้วร่างกายก็จะดูดซับเอาอาหารใหม่ปนกับพิษที่อยู่ในอาหารเก่าเข้ามาสู่ร่างกายอีกนะก็ทําให้ร่างกายไม่สดชื่น มีการคันตามผิวหนังหรือมีโร,หร,โรหรือตามมาเยอะๆไปหมดวันการขับถ่ายตะวันจําเป็นไม่ควรปล่อยให้ท้องผูกนะเรื่องต่อมาคือเรื่องการรับประทานน้ําที่เหมาะสมนะถ้าอากาศไม่ร้อนไม่เย็นจนเกินไปน้ําอุน่นจะเหมาะสมกับการดื่มการดื่มน้ำที่เหมาะสมนั้นไม่ควร ยกเว้นตอนเช้านะหมายถึงทั้งวันนะไม่ควรดื่มเยอะๆทันทีเพราะร่างกายจะดูดซึมซับไม่ทันแล้วทําให้เราปวดปัสสาวะในหลังระหว่างนั่งสมาธิมันจะนั่งได้ไม่ต่อเนื่องนะวธีการดื่มน้าที่เหมาะสมก็คือดื่มเป็นระยะๆะะดื่มทีละน้อยแต่ดื่มบ่อยๆดื่มทีละน้อยแต่ดื่มบ่อยๆนะเช่นชั่วโมงหนึ่งนะแก้วหนึ่งอะไรอย่างตงเนี่นะ แก้วหนึ่งประมาณ2,5 0ซีซีนะแก้วหนึ่งชั่วโมงนึงฉันไปเรื่อยๆเราจะฉันมากน้ำมากๆก็คือตอนตื่นเช้าขึ้นมานะคราวน,นี้อีกวิธีหนึ่งที่สังเกตว่าร่างกายของเราขาดแคลนน้าหรือไม่ก็คือดูสีของปัสสาวะผ้าสีปัสสาวะเป็นสีใสๆก็แสดงว่าร่างกายของเรายัางมีน้ําที่พอเหมาะพอเพียงแต่เมื่อไรถ้าร่างกายของเรามีปัสสาวะสีเหลือง เหลืองมากเท่าไรนั่นก็คือร่างกายขาดน้ํามากเท่านั้นก็ให้เติมน้ําเข้าไปนะถ้าเป็นน้ําอุ่นจะดีเพราะร่างกายจะซึมซับดูดซึมเข้าท,าทันทีเพราะมันพอดีกับอุณหภูมิภายในร่างกายมันดูดซึมได้ท,ทันทีแต่ถ้าเป็นน้ําเย็นแล้วบางทีร่างกายมันต้องไปปรับให้จากน้ําเย็นเป็นน้ําอุ่นก่อนจึงสามารถดื่มได้ถ้ามันปรับไม่ทันแล้วอากาศเย็นด้วยมันก็ทําให้เราปวดปัสสาวะบ่อยซึ่งจะมีอุปสรรคต่อการนั่งสมาธิของเราเอง นะนั่งเดี๋ยวก็ปวดนั่งเดี๋ยวก็ปวดนะก้อนนี้เป็นวิธีการดื่มน้ําเพื่อรักษาสุขภาพคือดื่มทีละน้อยแต่ดื่มบ่อยๆนะเพื่อร่างกายสามารถซึมซับได้ทันแล้วก็ไม่หิวกระหายและไม่เป็นอุปสรรคต่อการนั่งสมาธิอย่างต่อเนื่องนะประการต่อมาคือการจําวัดการจําวัดอากาศในบางพื้นที่นั้นตอนหัวค่ําก็เย็นแล้วแล้วกลางคืนก็เยน็นตอนเช้าก็เยน็นอันนี้ต้องรักษาร่างกายให้อุ่นตลอดทั้งคืน นะไม่งั้นสุขภาพของเราจะไม่ดีเื่นมาเดี๋ยวเป็นไข้เป็นหวัดส่วนบางที่ตอนปวคขําจะอบอ้าวแล้วตอนเช้าจะหนาวเย็นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังบางทีเราใส่ทัางสะห่ผมผ้าตอนหัวค่ําเราห่มผ้าไม่ไหวเพราะเหงื่อมันออกนะอันนี้ก็เอาผ้าปิดเฉพาะหน้าอก แล้วก็รู้จักวิธีการพับที่สามารถทําให้คลีดได้ในระหว่างที่เราจาวัดอยู่นะก็พับผ้าระวังไว้ที่หน้าอกหรือวางใกล้ใกล้เมื่อกลางคืนอากาศเย็นขึ้นก็สามารถที่จะสะบัดผ้าให้คลีดออกไปครึ่งตัวหรือทั้งตัวได้นะอันนี้เดี๋ยวให้ชมสื่อประกอบอีกครั้งหนึ่งนะอันนี้เรื่องการรักษาร่างกายให้อบอุ่นตลอดทั้งวันโดยเฉพาะในเวลาที่เราจาวัดหรือเวลานอนนะซึ่งทําให้เราตื่นมาแล้วก็ไม่มีร่างกายที่ ที่แข็งแรงพร้อมจะปฏิบัติธรรมอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการเคลื่อนไหวสรีระเพราะว่าการนั่งท่าเดียวนานๆหรือนั่งตลอดทั้งวันมันทําให้ร่างกายของเราต้องปรับตัวเรื่องการไหลเวียนของเลือดลมนะหลังจากที่เรื่องนั่งสมาธิแล้วถ้ามีโอกาสจัดเวลาได้แข่งแขนแข่งตอนเช้ากับตอนพักในช่วงเย็นจะดี จะทาให้เลือดลมไหลเวียนทําให้การติดขัดของเลือดลมมันดีขึ้นนะไหลเวียนคล่องขึ้นอาการปวดเมื่อยก็จะทุเราลงนะแข่งแขนประการหนึ่งอีกประการหนึ่งก็คือการบิดสะโพกหรือบิดเอวบิดตัวนะเพราะว่าร่างกายของเราส่วนมากเวลาเคลื่อนไหวเนี่ยมันเคลื่อนไหวแบบแนวทางก้มและเงยแต่ส่วนมากจะไม่ค่อยเคลื่อนไหวทางซ้ายทางขวาพอเราเคลื่อนไหวเฉ,เฉพาะก้มเงยเนี่ยเส้นที่ติดอยู่เนี่ย ก็ไม่สามารถจะ,จะหลุดเลือดไหได้แต่ถ้าราเคลื่อนไหวทา้งซ้ายขวานะที่เชื่อว่าบิดสะโพกบิดเอวนะก็ทําให้สรีระของเราเนี่ยมันสามารถเคลื่อนไหวทั้งแนวหน้าหลังและแนวซ้ายขวาทําให้การติดของเลือดลมการติดของเส้นต่างๆก็คลายตัวลงไปได้ซึ่งจะมีผลต่อการปฏิบัติธรรมของเราทําให้นั่งได้นานขึ้นเมื่อยช้าลงนะก็ที่กล่าวมาทั้งหมดเป็นการดูแลรักษาสุขภาพเบื้องต้นที่ทําให้เราสามารถประคับประคองร่างกายของเราให้สามารถ รองรับการบำเพ็ญสมณธรรมการศึกษาธรรมะได้อย่างมีประสิทธิภาพในตลอดเวลา24ชั่วโมงก็จะมีการเคลื่อนที่ของไอวัาไปตามที่ต่างๆไปที่ละ2ชั่วโมงใช่ก็รวมกันเป็น24ชั่วโมง,งหรือ1วันก็เลยเรียกว่านาฬิกาชีวิตค่ะนะฮะแล้วทีนี้คุณหมอช่วยลงรายละเอียดหน่อยได้ไหมคะว่าเวลาไหนอาไวยวะตัวไหนที่มันทํางานบ้างครับ ก็คือเริ่มตั้งแต่ตีหนึ่งถึงตีสามนะครับช่วงนี้เนี่ยจะเป็นชีพจรของตับคือพลังลมปราณจะวิ่งไปที่ตับนะฮะเพราะฉะนั้นช่วงนี้จึงเป็นช่วงของการขับของเสียนะครับขับสารพิษต่างๆออกจากร่างกายถ้าหากว่าเรานอนดึกเกินตีหนึ่งขึ้นไปนะครับตับจะร้อนนะฮะแล้วก็ขับของเสียไม่ดีก็จะเกิดภาวะของเสียข้างนะครับ จะแก่ก่อนวัยจะกลายเป็นมะเร็งง่ายเพราะมีของเสียตกค้างภูมิพุ้มกันจะตกนะครับแล้วก็อาจจะป่วยได้นะฮะค่ะงั้นต้องรีบนอนนะคะใช่แล้วช่วงต่อไปล่คะ,ละคะตีสามถึงตีห้าล่ะคะตีสามตีห้าเนี่ยเป็นช่วงเวลาของปอดนะฮะค่ะก็คือปอดเนี่ยจะได้พักผ่อนแล้วก็พร้อมที่จะทํางานเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าพระท่านตื่นตีห้ามาสวดมนต์เลยนะครับเป็นการบริหารปอดนั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นผู้ที่ตื่นตีห้าเนี่ย ก็จะปอดแข็งแรงนะครับและปอดเนี <S <s ่ยทางแพทย์จ okay. ีนถือว่าสัมพันธ si ์กับผิวพรรณนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็สัมพันธ์กับอารมณ์อารมณ์ความความความเศร้าเพราะฉะนั้นถ้าหมายความว่าถ้าปอดไม่แข็งแรงเนี่ยเราจะรู้สึกเศร้าแล้วผิวพรรณจะเศร้าหมองด้วยคนตื่นเช้าถึงได้สดชื่นผิวพรรณจะสวยเลยนะฮะแล้วก็แล้วก็จะสดชื่นจะไม่มีอารมณ์เศร้าเหลืออยู่นะครับนะฮะแล้วตีห้าถึงเจ็ดโมงหรอคะ ปีห้าถึงเจ็ดโมงเนี่ยเป็นเวลาของลำไส้ใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นเป็นช่วงนี้เป็นช่วงของการขับถ่ายถ,าถ้าใครขับถ่ายไม่ดีก็สแสดงว่ามีปัญหาเรื่องเรื่องลำไส้ใหญ่นะครับมีวิธีช่วยไหมคะถ้าขับถ่ายไม่ดีเราอาจจะเริ่มต้นง่ายๆก่อนนะเนื่องจากเส้นลมปราณลำไส้ใหญ่นะจะวิ่งผ่านข้างๆจมูกนะครับเราก็นวดข้างๆจมกูกซะก่อนดูสักกี่นาทีดีคะก็สักหนึ่งนาทีถึงห้านาทีนะครับถ้ายังไม่ขับถ่ายก็อาจจะดื่มน้ําอุ่นไปสักสองสาแก้วนะฮะถ้ายังไม่ขับถ่ายนี่ให้เตรียมมะนาว ไว้สักสี่ห้าลูกนะครับแล้วผสมน้าผึ้งหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็ทานไปเรื่อยๆจนกว่าจะถ่ายนะครับค่ะและช่วง7จ็ดโมงถึง9ก้าค่ะเจ็ดโมงถึง9ก้าโมงเป็นช่วงเวลาของกระเพาะอาหารเพรัะฉะ,ะทานอาหารใช่ครับถ้าหากว่าเราไม่รับประทานอาหารเนี่ยกระเพาะอาหารจะทํางานอ่อนแอนะครับค่ะคนที่กระเพาะอาหารอ่อนแอนี่นะฮะทางแพทย์จีนเขาถือว่าจะมีบุคลิกลักษณะแบบนี้คือเป็นคนขี้วิตกกังวลค่ะนะครับแล้วก็ตัดสินใจช้านะฮะ แขนขาไม่ค่อยมีแรงโดยเฉพาะขาเนี่ยเวลาเดินหิวอ่ะไม่มีแรงค่ะแล้วก็หน้าแก่ก่อนวัยนะครับแล้ว9โมงถึง11โมงค่ะช่วงนี้จะเป็นช่วงเวลาที่มามทำงานนะครับคือคุณชริพรนึกง่ายๆอย่างนี้ฮะสังเกตว่านาฬิกาชีวิตของแพทย์ตะวันออกเนี่ยเขาจะล้อกับร่างกายเราเลยคือพอเราทานเข้าไปช่วงเช้าใช่ไหมครับ9้าโมงถึง11โมงก็เป็นช่วงย่อยถูกไหมฮะทางย่อยเนี่ยนะฮะมันมาจากถ้าเป็นทางแพทย์ปัจจุบันก็คือตับอ่อนนะครับ แต่ในในแพทย์จีนเนี่ยม้ามของเขาเนี่ยจะรวมเอาม้ามกับตับอ่อนเข้าด้วยกันนะครับรเพราะฉะนั้นม้ามของของทางจีนเขาถือว่าช่วยย่อยอาหารด้วย<แ>เพราะฉะนั้นช่วงเวลาของม้ามเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่เกี่ยวกับของการควบคุมไขมันนะฮะก็คือการทํางาวของตับอ่อนนั่นเองการควบคุมไขมันการสร้างเม็ดเลือดสร้างน้ําเหลืองนะครับเพราะนั้นคนที่ช่วงนี้ง่วงนอนเนี่ยคนที่ช่วงนี้ใช้คำม้ามไม่ดีนี่ยไม่แข็งแรงม้ามไม่แข็งแรงม้ามชื้นนะฮะ แล้วก็อาจจะมีผลทําให้เกิดภาวะที่อาหารเนี่ยจะถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นไขมันนะครับะจะอ้วนง่าย<อ>เพราะฉะนั้นเราพยายามที่จะไม่นอนในช่วงนี้นะครับแล้วถ้าหากว่าบํารุงม้ามให้ดีเนี่ยก็คือก็คือว่าคือเส้นลมปราณม้า,นมามเนี่ยจะวิ่งผ่านริมผิปากนะฮะแล้วเกี่ยวอะไรกับการพูดไหมคะใช่ถ้าเราพูดมากใบเนี่ยฮะม้ามจะชื้นไม่มีแรง<อ>่ร๋องันเราต้องพูดน้อยๆหน่อย <laughs> ับงงั้นช่วงต่อไปเลยดีกว่าค่ะ11โมงถึงบ่ายโมงค่ะช่วงนี้11โมงถึงบ่ายโมงเป็นช่วงเวลาที่เป็นชีพจรของหัวใจนะครับหัวใจทุกนี้ก็จะทำงานทำงานหนักหน่อยเพราะฉะนั้นในช่วงนี้อย่าอย่าให้มีอะไรที่เกี่ยวกับความเครียดนะฮะซึ่งมันจะกระทบต่อหัวใจแล้วก็การใช้ความคิดหนักๆอารมณ์ตื่นเต้นหรืออะไรพวกนี้ครับก็จะมีผลกระทบสูงจริงๆเราก็ไม่น่าจะประชุมช่วง11โมงนะคะ ค่ะมันหิวเข้าแล้วใช่ี่ะควรจะประชุมตอนบ่ายนะครับแล้วบ่ายโมงบ่ายโมงควรทําอะไรคะบ่ายโมงถึงบ่ายสามบ่ายโมงถึงบ่ายสามเป็นช่วงเวลาของลําไส้เล็กนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงการดูดซึมละดูดซึมวิตามินดูดซึมอาหารอะไรต่างๆมันช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เราทําอะไรได้แต่ว่าไม่ควรจะทานอาหารหนักนะครับเพราะว่าลําไส้เล็กทำหน้าที่ย่อยเอ้ยทำหน้าที่ดูดซึมครับขอโทษทีถ้าเราไปทานตอนนี้เนี่ยกระเพาะก็แย่งชี้ไป เนื่องอกใช่งพลังไปย่งพลังไปเพราะฉะนั้นการดูดซึมก็ไม่ดีเราก็ลําบากนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยควรจะทานเป็นไลท์มากๆจะเช่นน้ำชาหรืออะไรแางนี้ประชุมได้นะครับค่ะกาแฟเปรตได้นะคะแล้วบ่ายสามถึงโงเย็นค่ะช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของกระเพาะปัสสาวะนะครับก็คือว่ากระเพาะปัสสาวะเนี่ยก็เกี่ยวเรื่องการขับถ่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นหรือหลังห้าโมงเย็นไปนิดหน่อยเนี่ยเราอาจจะไปออกกาลังกายให้เหงื่อออกหรือว่าไปอบได้นะฮะอบตัวอะไรต่างๆเนี่ยครับค่ะทีนี้ช่วงต่อไปเลยค่ะห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุง่มช่วงค่ำคือช่วงนี้เป็นช่วงเวลาของไตฮะค่ะนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยควรจะทําร่างกายให้สดชื่นเพื่อให้ไตเนี่ยได้ทํางานครับของเสียอะไรต่างๆทยงไคะให้สดชื่น ก็อย่าเป็นห้วงเหงาหาวนอนในช่วงนี้อะไรก็ได้ไปสวดมนต์นะับสวดมนต์นั่งสมาธินะครับใครที่ง่วงช่วงนี้ไตไตไม่ดีไตไม่มีแรงครับงั้นหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มทำอะไรดีคะก็นั่งสมาธิถ้าจะดีสิคะใช่ไหมค่ะสามทุ่มถึงห้าทุ่มละคะสามทุ่มถึงห้าทุ่มเอ่อเออไม่ใช่สิฮะทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่มเนี่ยเป็นช่วงเวลาของเยื่อหุ้มหัวใจฮะช่วงนี้ก็คือเราเราก็ควรจะไม่ทําอะไรที่ใช้ ใช้ความคิดมากก็นั่งสมาธิค่ะและช่วงช่วงสามทุ่มถึงห้าทุ่มเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ร่างกายสร้างความร้อนนะฮะในตัวเพราะฉะนั้นช่วงนี้อย่าอาบน้ําเลยนะฮะถ้าอาบน้ําเราจะสูญเสียเอออวัยวะชันเจลเราจะได้รับการกระทบกระเทียนอาจจะไม่สบายได้นะครับค่ะเราต้องอาบน้ําก่อนสามทุ่มนะคะค่ะมันจะเกี่ยวกับลมด้วยนะฮะเพราะชันเจลเนี่ยมันผลิต ความร้อนไงถ้าเกิดเราไปอาบน้ําช่วงนี้เราจะเกิดลมขึ้นมาเลยค่ะ,ะคถ้าไม่ทันก็รวบยอดไปตอนเช้าเลยทีนี้5ทุ่มถึงตีหนึ่งทำยังไงดีคะช่วงเวลา5ทุ่มถึงตีหนุ่มเป็นช่วงเวลาของถุง,ถงน้ําดีนะครับก็คือว่าถุงน้ําดีเนี่ยฮะมันจะเกี่ยวข้องกับความฉุนเฉียวสายตาเสื่อมนะครับแล้วก็เหงืออบวมปวดฟันนอนไม่หลับอะไรอย่างนี้นะฮะ มันจะโยงไปถึงปอดด้วยนะครับาราการป <ทำ S 1> วดศีษรษะด้วยไม่ทําให้ทหําร้ายถุงน้ํำดีอนอน,น,อ,นอ๋อนอนค่ะงั้นไม่ควรนอนเกินห้าทุ่มค่ะแล้วก็ในเรื่องของนาฬิกาชีวิตในแง่ของสุขภาพร่างกายเนี่ยคุณหมอชัดชัยให้คำแนะนำที่ดีมากเลยนะคะอย่าลืมนำไปปฏิบัติตาม